ใครดูคลิปนี้แล้วอย่ารีบคลิกผ่านนะคะ มีเมนูอร่อยๆมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เตรียมลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่แก่จัดๆแบบนี้มาครึ่งถ้วยนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปค่อนๆถ้วยแบบนี้เลย ก่อนที่จะใส่น้ำต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างยาง หลังจากใส่น้ำไปแล้วเราก็บีบนะคะ บีบให้แตกลูกๆเลย อันนี้ถ้วยมันเล็กเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนถ้วยนะคะ ถ้วยใหญ่จะบีบง่ายนิดนึง บีบให้แตกนะคะ บีบให้แตก เสร็จแล้วเอามากรองนะคะ เราจะได้น้ำสีแดงๆแบบนี้นะคะ นำมาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟนี้ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ พอสักพักหนึ่งก็จะเริ่มร้อน พอเริ่มร้อนจะมีฟองลักษณะแบบนี้ พอมีฟองแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องให้เดือด เพราะว่าเราต้องการวิตามินซีเอาไว้ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมา หลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไป1ถ้วย ตามด้วยผงวุ้น1ช้อนโต๊ะครึ่ง หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมของวุ้นให้ละลายให้อิ่มตัวนะคะ ถ้าท่านผู้ชมจดส่วนผสมไม่ทันไม่ต้องกังวลนะคะ เราเขียนไว้ให้ใต้คลิปแล้วเปิดดูได้เลย แล้วก็คนไปอย่างนี้นะคะ คนจนเริ่มละลาย แล้วก็ทิ้งไว้ให้อิ่มตัวประมาณสัก10นาทีนะคะ หลังจากเราทิ้งไว้10นาทีแล้ว เราก็เอามาตั้งไฟนะคะ เวลาตั้งไฟเราแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะว่าน้ำน้อยวุ้นเราเยอะ คนไปเรื่อยๆจนเดือดลักษณะแบบนี้นะคะ ปล่อยให้เดือดประมาณ3นาทีนะคะ 3-4 นาที เพื่อที่ต้องการให้วุ้นละลายดีๆนะคะ พอจับเวลาประมาณ 3-4 นาทีเสร็จแล้ว เราก็ปิดไฟค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรายกหม้อวุ้นเมื่อสักครู่นี้ลงมานะคะ ลงมาจากเตากำลังร้อนๆ ให้ใส่น้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งลงไปเลย น้ำผึ้งที่ใส่ลงไป1ถ้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน เตรียมภาชนะมานะคะ เราจะแบ่งส่วนผสมออกเป็น4ส่วนนะคะ เทแบ่งออกเป็น4ส่วน ต่อไปน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราคั้นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ส่วนไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเพราะน้ำมันจะเป็นลักษณะมะม่วงหาวมะนาวโห่เข้มข้นนะคะ อันนี้เราจะใส่ลงไปกระมังช่องละนะคะ ช่องละ2ช้อน ถ้าเราต้องการเปรี้ยวมากๆ ใส่มากกว่า2ช้อนก็ได้นะคะ จะเป็น3ช้อนหรือ4ช้อนก็ได้ นะคะ อันนี้เราใส่ลงไปช่องละ2ช้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เวลาทานนะคะจะออกเปรี้ยวๆ อันนี้เราเฉลี่ยใส่ไปนะคะ ต่อไปอีกช่องหนึ่งใส่สีเขียว เอาสีเขียวมาใส่นะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็คนๆไปแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีผสมอาหาร จะคนนานนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสีผสมอาหารนะคะ กับข้างในมันเป็นวุ้นเป็นน้ำเชื่อม ก็ค่อยๆคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ส่วนอีกช่องนึงเราไม่ได้ใส่อะไร จะเป็นสีของน้ำผึ้ง จะเป็นกลิ่นของน้ำผึ้งโดยเฉพาะเลยนะคะ อีกสีหนึ่ง ต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมา ต่อไปหลังจากนั้นใส่นมสดลงไป1ถ้วยครึ่งนมจืดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมผงวุ้นมาใส่ไปเศษ1/2ช้อนชา หรือว่าครึ่งช้อนชานั่นเองนะคะ หลังจากใส่ผงวุ้นลงไปเสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นกับนมละลายเข้ากันดีนะคะ ผงวุ้นนี้ถ้าละลายดีมันจะเป็นก้อนคนนิดนึงนะคะ คนให้กระจายแตกตัวนะคะ หลังจากคนวุ้นกระจายเข้ากับนมดีแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะนำมาตั้งไฟค่ะ เวลาตั้งไฟนี้เราแนะนำให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อน หรือว่าปานกลางค่อนข้างอ่อน อย่าใช้ไฟแรง คนไปจนกว่าวุ้นจะละลายนะคะ พอวุ้นเริ่มละลายเริ่มเดือดแบบนี้แล้วก็คนต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่ให้วุ้นละลายตัวดีๆ บางคนเดือดแล้วเอาลงเลย บางทีวุ้นยังละลายไม่หมดนะคะ อีกแป๊บหนึ่ง ช่วงที่ปล่อยให้เดือดก็คอยคนไปเรื่อยๆนะ อย่าทิ้งไว้ ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะล้น พอเดือดได้ที่ดีแบบนี้แล้ว ปิดไฟค่ะ ปิดไฟยกลง พอยกยงมาวางแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ใส่วานิลาลงไป1ช้อนชานะคะ กลิ่นวานิลา1ช้อนชา คนกลิ่นวานิลากับนมให้กระจายเข้ากันนะคะ มันก็จะหอมกลิ่นวานิลาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เติมนมสดลงไปอีก1ถ้วยครึ่งนะคะ นมสดนี่ขอเป็นนมสดรสจืดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ คนต่อไปเลยนะคะ เพราะเราไม่ชอบใส่น้ำตาลนะคะ คนเสร็จแล้วทิ้งไว้ แต่แล้ววุ้นที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ตอนนี้แข็งตัวแล้ว เราก็เอามาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า แล้วก็หั่นตัวอย่างให้ดูเลย หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า บางคนชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่นะคะแต่นี้เราก็หั่นให้ดูเป็นชิ้นเล็กๆ บางคนอาจจะซอยเล็กกว่านี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เราก็หั่นออกมาแบบนี้ เรางัดให้ท่านดูนะคะ ก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ หรือใครต้องการให้เล็กกว่านี้ก็ตัดครึ่งได้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ เราตัดทุกสีนะคะ สีแดงก็ตัดนะคะ ตัดทุกสีเลย สีแดงก็ตัด หลังจากตัดวุ้นทั้ง4สีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราวุ้นที่ตัดมาเทรวมนะคะเทรวมแบบนี้ สีเหลืองนี่ก็จะเหลืองน้ำผึ้งนะคะ สีแดงจากมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ต่อไปก็สีเขียว เอามาเทรวมกันเลยค่ะ หลังจากเทเสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนนะคะ คน3สีนี้ให้เข้ากัน เพราะว่าเวลาทานนะคะ เวลาทานกลิ่นมันจะหอมต่างกัน สีแดงก็จะหวานอมเปรี้ยวนะคะ สีเหลืองก็จะหอมน้ำผึ้งนะคะ พอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันสิ่งนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็นำส่วนผสมมาใส่แก้วนะคะ เวลาใส่แก้วเหลือก้นถ้วยไว้นิดนึงนะคะ แต่ละสีเหลือก้นถ้วยเอาไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ หลังจากที่เราใส่อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอานมที่เราตุ๋นเอาไว้มาเทใส่เลยค่ะ เมนูของเรานี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะ คุณประโยชน์จากน้ำผึ้งนะคะ จากมะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็จากนมสด เพราะเราไม่ใช้กะทิ คนไหนที่รักสุขภาพต้องเมนูนี้เลยค่ะ เพราะน้ำผึ้งก็มีสรรพคุณมีประโยชน์มหาศาลอยู่แล้ว เมนูนี้ทำออกมาแล้วนะคะ จะนุ่มนะคะ จะแข็งกว่าพุดดิ้งนิดนึง แต่ก็จะอ่อนกว่าวุ้นนะคะคือไม่ใช่เป็นวุ้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เป็นพุดดิ้ง แต่มันจะนุ่มนะคะ นุ่มมาก ถ้าพุดดิ้งมันจะมีน้ำนะคะ อันนี้ของเราไม่มีน้ำแต่มันจะนุ่มมากนะคะ รับรองแช่เย็นแล้วทานอร่อยถูกใจมากเลยนะคะ เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ หลังจากดูเมนูของเรานี้แล้วอย่าลืมไปทำดูนะคะ เมนูจากมะม่วงหาวมะนาวโห่มีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยนะคะ และประโยชน์จากน้ำผึ้งตามที่เราอธิบายไปแล้วค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ